สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องฝากธง Channel คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่กับรถดำกับรถจกอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้มีรถจก1คันกับรถดำ2คันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้รถดำจะเป็น ฟูโซไฟเตอร์นะคะพี่น้องกับอันฮีโน่เมกา JO74 175แรงม้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหยังวะติ มื้อนี้มาลอกคลองค่ะพี่น้องกับอัน เป็นมาแลนรถดำก็จะมาแลนงานทอยเนาะค่ะพี่น้องทอยดินใกล้ๆนี่ค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เพิ่นเจ้าของที่เพิ่นจะปลูกบ้านเนาะค่ะพี่น้อง บ้านสวนกลางน้ำ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ รอบข้างบ่มีไผเนาะค่ะพี่น้องเป็นบ้านสวนค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ รอบ คลองค่ะพี่น้อง ส่วนน่ะเต็มกองเลยค่ะ งานทอยไกลๆแบบนี้ก็เที่ยวละ40 บาทค่ะพี่น้อง หักลบแล้วรถดำได้อยู่40 บาทเนาะค่ะพี่น้อง แค่คิดกับบรรยากาศดีแล้วค่ะพี่น้อง ปกติเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเราตักดินไปขายเราก็จะบ่ได้ใส่เต็มปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเหี่ยระหว่างทางเนาะค่ะพี่น้อง ถนนมันสิขี้ดินเหี่ยใส่หลายโพดค่ะ มันก็สิไงเข้าในชุมชนเนาะค่ะพี่น้อง เป็นฝุ่นเข้าในชุมชนค่ะพี่น้อง อันนี้เราแล่นอยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นงานทอยแล่นใกล้ๆก็เลยใส่หลายได้ค่ะ งานทอยเขาก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องแล่นใกล้ๆค่ะ คลิปนี้ก็สิบ่ฝากไว้หลายเด้อค่ะพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะค่ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ